วันนี้เราจะขุดหน่อบงหวานเพชรน้ำผึ้ง ไปทำการต้มเพื่อทดสอบ พร้อมๆกับหน่อตัวอื่น ไผ่ลวกที่เกิดจากเมล็ด จากต้นแม่เดียวกันเพียงต้นเดียวที่ให้หน่อหวาน พอได้ลูกออกมาจะมีทั้งต้นที่ให้หน่อขม และต้นที่ให้หน่อที่ชิมดิบแล้วหวาน เดี๋ยวจะลองเอาไปต้มดูลักษณะของสีหน่อและน้ำของหน่อว่าออกมาจะเป็นอย่างไรเปรียบเทียบกับไผ่อื่นๆ ไผ่กิมซุ่งเป็นไผ่ที่ให้หน่อดกมาก แต่ไม่สามารถกินดิบได้ เดี๋ยวจะลองขุดหน่อเอาไปต้มเปรียบเทียบกับไผ่ที่กินดิบได้ดู
จากนั้นเราจะนำหน่อไม้ทั้งสี่ชนิดนี้มาหั่นและนำไปต้มเพื่อดูสีของหน่อไม้และน้ำกันนะคะ ตะเด้หั่นเสร็จแล้วเราจะเอาไปต้มกันนะคะ หลังจากน้ำเดือดแล้ว เราจะนำหน่อไม้ทั้งแต่ละชนิดลงไปต้มประมาณเจ็ดนาทีนะคะ อืม ไผ่ลวกที่มีรสขมนี่จะได้กลิ่นเหมือนหน่อไม้ขมๆ น่าจะเป็นสารไซยาไนด์นะคะ กลิ่นเหมือนหน่อไม้ดองค่ะ โอ้ไง เราก็ได้ผลการทดลองหน่อต้มทั้งสี่ตัวอย่างแล้วนะคะ เชิญคุณพ่อสรุปค่ะ
อ่าครับ ถ้วยที่หนึ่งนับจากทางขวามือจะเป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ถ้วยที่สองจะเป็นไผ่ลวกหวานเพชรเด่นชัย สองถ้วยนี้จะเป็นหน่อที่ว่าตอนชิมดิบจะหวานทั้งคู่ ถ้วยที่สามจะเป็นไผ่ลวกที่ชิมดิบขม ส่วนถ้วยที่สี่จะเป็นไผ่กิมซุ่งที่ปลูกเองในสวน
จากผลทดสอบการดมกลิ่นนะคะ หน่อไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งจะมีกลิ่นคล้ายข้าวโพดต้มนะคะ ส่วนหน่อลวกหวานจะมีกลิ่นคล้ายเนย เนยสด แล้วก็สองถ้วยนี้คือหน่อไผ่ลวกขมและหน่อกิมซุ่งจะมีกลิ่นคล้ายหน่อไม้ดองที่มีสารไซยาไนด์ระเหยจากความร้อนออกมาค่ะ จากนั้นเราจะมาชิมว่ามีรสชาติยังไงกันนะคะ หน่อไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะคุณพ่อ
เนื้อหน่อละเอียดไม่มีเสี้ยน เคี้ยวดูก็นิ่มขึ้นหลังจากการต้ม มีกลิ่นหอมเล็กน้อยเหมือนคล้ายๆข้าวโพด ลองชิมถ้วยนี้ดูสิ
อันนี้เป็นไผ่ลวกหวานค่ะ
ไผ่ลวกหวานเพชรเด่นชัย จะเหนียวเหนียวนิดนึง มีกลิ่นหอมน้อยกว่าเพชรน้ำผึ้ง เนื้อนิ่มขึ้น ลองชิมถ้วยที่สามดู
แล้ว จะชิมจริงเหรอคะมันขมนะ
เดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะขมจริงหรือเปล่า หรือว่าต้มแค่เจ็ดนาทีแล้วมันหายขมเลย อื้อหือ ยังมีรสขมมากเลย
อ๋อหนูไม่ชิมนะคะหนูไม่ชอบ
ชิกลืนไม่ไหว ขมมาก
อันนั้นตักเองเลยค่ะเป็นไผ่กิมซุ่งนะคะ
อันนี้ก็ใช้เวลาต้มเท่ากัน ยังขมจัดมาก ขม ขมจริงๆ กลืนกลืนไม่ไหว ก็ผลจากการสรุปแล้ว สี่ตัวอย่างนี้จะใช้เวลาต้มทั้งหมด เจ็ดนาทีใช่ไหม
ใช่ค่ะเจ็ดนาทีเท่ากันหมดเลยค่ะ
อ่า อ่า สองถ้วยนี้จะเป็นไผ่ลวกที่รสชาติดิบขม แล้วก็ไผ่กิมซุ่ง จะยังมีความขมอยู่มาก แต่ว่าอันนี้ดิบสองถ้วยนี้เป็นเพชรน้ำผึ้งกับไผ่ลวกหวานเพชรเด่นชัย ตอนดิบก็หวาน ต้มแล้วก็ยิ่งทำให้หน่อนิ่มขึ้น กินอร่อยขึ้น มีรสชาติหอม
แล้วอันนี้เป็นไผ่ลวกทั้งสองตัวแต่อันนี้เป็นไผ่ลวกที่ชิมดิบหวานแล้วก็อันนี้เป็นไผ่ลวกที่ชิมดิบขมแล้วเอามาจากต้นแม่เดียวกัน มาปลูกเป็นเมล็ดแล้วก็ได้หน่อมาชิม เป็นไงคะ
มีผลผลปรากฏว่ามีความแตกต่าง เมล็ดนำมาจากต้นแม่เดียวกัน แต่ว่าต้นที่ให้หน่อหวาน ผลการต้มออกมาหน่อและสีของน้ำก็ไม่เปลี่ยนแปลง ส่วน ต้นนี้ให้หน่อที่รสชาติตอนดิบขม พอนำมาต้มสีของน้ำและหน่อ สีเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนกันทั้งๆที่มันมาจากต้นแม่ต้นเดียวกัน เก็บเมล็ดจากต้นเดียวกันมาเพาะแล้วได้ต้นที่แตกต่าง ให้ต้นที่หวานและก็ให้ต้นที่ขม จากผลการทดลองต้มหน่อไม้ทั้งสี่ตัวอย่างนี้ทำให้ทราบผลการทดลองว่าหน่อไม้ที่มีรสชาติขม ตอนดิบ เวลาจะนำมาปรุงอาหารจะต้องทำการต้มแล้วเทน้ำทิ้งให้หายขมก่อนเพื่อกำจัดสารไซยาไนด์การบริโภคจะทำให้ปลอดภัย ส่วนหน่อไม้ที่ชิมดิบแล้วไม่มีรสขม เวลาปรุงอาหารจะใช้เวลาสั้นๆ เช่นหลังจากหั่นเสร็จเราสามารถนำไปผัดใส่กุ้งได้เลย หรือผัดน้ำมันหอย หากจะแกงหรือต้ม ควรจะปรุงเครื่องปรุงในน้ำแกงให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นจึงใส่หน่อไม้ลงไป จับเวลาหลังจากน้ำเดือด เจ็ดนาที ก็นำขึ้นมาบริโภคได้เลย หากต้มนานกว่านี้จะไม่อร่อย